สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกันกับช่องวินวินพระบ้านพระเหมาพระเครื่องราคาถูกๆนะครับพระเครื่องราคาแบ่งปันวันนี้เจอเจอกันใน อี พี ที่ สองห้าห้า ครับพี่ๆ อี พี ที่ สองห้าห้า เช้าวันศุกร์นะครับที่ สิบสอง นะครับ วันนี้ก็มากับอากาศเย็นๆนะครับ สายฝนโปรยปลายนะครับเช้าๆสวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะครับ มาเหมือนเดิมครับพี่ๆสนใจรายการไหนอย่าลืมทักลืมโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ หก สอง สาม เจ็ด หก สอง ไลน์ ไอ ดี พี โอ เอ็น จี หนึ่ง เก้า ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ นะครับพี่ๆสแกน คิว อาร์ Code เพิ่มเพื่อนกันในแอปพลิเคชัน ไลน์ ตรงนี้ได้เลยครับพี่ นี่ครับ สแกน คิว อาร์ Code เพิ่มเพื่อนกันได้นะครับตรงนี้เลย แล้วก็เบอร์โทร เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ หก สอง สาม เจ็ด หก สอง เบอร์โทรเบอร์เดิมนะครับ ทักโทรได้ทุกเมื่อเลยนะครับพี่ๆเนาะสนใจรายการไหนก็อย่าลืมนะครับพี่ๆสอบถามเพิ่มเติมขอชมรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับพี่ๆมารายการที่หนึ่งเลยแล้วกันนะครับพี่ๆรายการที่หนึ่งนะครับจะเป็นเอ่อเหรียญพ่อเดิมนะครับพี่ๆเป็นเหรียญพ่อเดิม สองสี่แปดสองนะครับเอาสองร้อยบาทพี่ๆตรงนี้บางๆเบาๆรายการที่หนึ่งเอาสองร้อยบาท มาวันศุกร์นะครับเช้าๆราคาแบ่งปันกันพี่ๆนะครับเอาสองร้อยบาทพ่อเดิมนะครับผงเชื่อมนะครับพี่ๆรายการที่หนึ่งเลยนะครับ เอาสองร้อยบาทพี่ๆนะครับลองดูนะ เผื่อถูกใจนะครับ นี่เอาสองร้อยบาท รายการต่อไปรายการที่สองนะครับรายการที่สองจะเป็น พระปิดตาอันนี้ออกเป็นเนื้อผงกะลาด้วยนะพี่ๆนี่ครับ ปิดตานะครับเอาเป็นเนื้อผงกะลาเอาสองร้อยห้าสิบบาทพี่ๆองค์นี้เอาสองร้อยห้าสิบบาท พระปิดตานะครับ องค์นี้เอาสองร้อยห้าสิบบาท นี่ครับเนื้อเอาเป็น ผงกะลาเก่าๆนะครับ เอาสองร้อยห้าสิบพอพี่ๆองค์นี้ นี่ ได้ความเก่าดิองค์นี้รายการที่สอง รายการที่สามนะครับพี่ๆรายการที่สาม จะเป็นอันนี้แล้วกันนะครับ รายการที่สาม เป็นพ่อเงินใส่ตลับมาแบบนี้พี่ๆนี่ครับเอาสองร้อยห้าสิบบาท พ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับน่าจะใส่ตลับเลี่ยมกันน้ำมา เอาสองร้อยห้าสิบบาทพี่ๆนะครับ นี่องค์นี้ใบหน้าใบตาด้านสวยคมนะครับพี่ๆลองดูนะ เผื่อชอบเผื่อถูกใจนะครับองค์นี้เอาสองร้อยห้าสิบบาทพี่ๆนะครับ หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับเลี่ยมกันน้ำ นะครับลองดูนะ รายการต่อไปนะครับรายการที่ สี่นะครับรายการที่สี่จะเป็นพระกิ่งหน้าปวเรศพี่ๆองค์นี้เอาสองร้อยบาทพี่ๆนะครับ องค์นี้เอาสองร้อยบาทพระกิ่งหน้าปวเรศ นี่ครับ องค์นี้เอาสองร้อยบาทพอ นี่ได้ความเก่าดีนะครับรายการที่สี่นะครับพี่ เอาสองร้อยบาทนะครับ พระกิ่งปวเรศนะครับนี่ เอาสองร้อยบาทรายการที่สี่ ต่อไปรายการที่ห้านะครับ รายการที่ห้าจะเป็น หลวงพ่อเขียนนะครับพี่ๆองค์นี้หน้าลิงใหญ่ นี่ครับ <coughs> ได้ความเก่าดิองค์นี้เอาสามร้อยบาทครับพี่ๆ องค์นี้เอาสามร้อยบาทหลวงพ่อเขียนหน้าลิงนะครับ องค์นี้เอาสามร้อยบาทพี่ๆลองดูนะ รายการที่ห้านะครับเนื้อก็เก่าดี พ่อเขียน ต่อไปรายการที่หกนะครับ รายการที่หกจะเป็น เหรียญหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะครับพี่ๆนี่ครับปู่หมุนวัดบ้านจาน เหรียญเสมานะครับเอาสามร้อยบาทพี่ๆรายการที่หก ปู่หมุนวัดบ้านจานนะครับองค์นี้เอาสามร้อยบาท นี่ครับ ได้ความเก่าดิองค์นี้ปู่หมุนวัดบ้านจานเอาสามร้อยบาทครับพี่ๆรายการที่หก ต่อไปรายการที่เจ็ดนะครับรายการที่เจ็ดจะเป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซม นี่ครับพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมรายการที่เจ็ด นี่ องค์นี้เลยนะครับ ฟองเก่าๆดีองค์นี้พี่ๆฐานแซมเอาสี่ร้อยบาทพี่ๆนะครับองค์นี้เอาสี่ร้อยบาท รายการที่เจ็ดนะครับสมเด็จพิมพ์ฐานแซม สภาพมีผ่านใช้มาบ้างพี่ๆนะครับเอาสี่ร้อยบาทนะครับรายการที่เจ็ด ต่อไปรายการที่แปดนะครับพี่ๆรายการที่แปด รายการที่แปดจะเป็นอันนี้แล้วกัน เป็นพระผงยาสะดุ้งกับหลวงปู่บุญนะครับวัดกลางบางแก้วนะครับพี่ๆองค์นี้สวยงามมากๆครับ เนื้อเป็นผงกะลานะครับผงกะลาเก่าๆนี่ครับพี่ๆ องค์นี้เอาสามร้อยบาทครับพี่ๆองค์นี้เอาสามร้อยบาท ผงยากะลาแกะนะครับองค์นี้พิมพ์สะดุ้งกลับ นี่เอาสามร้อยบาทครับรายการที่แปดนะครับต่อไปรายการที่เก้านะครับพี่ รายการที่เก้าจะเป็นพระปู่ทวดเตารีด นี่ครับพี่ๆสวยงามมากๆครับเอาสามร้อยห้าสิบพี่ๆองค์นี้ รายการที่เก้า เอาสามร้อยห้าสิบครับเป็นเตารีด องค์นี้เลย นี่ครับเอาสามร้อยห้าสิบบาทสวย นี่ครับลองดูนะเผื่อถูกใจนะครับ รายการที่สิบนะครับ รายการที่สิบ รายการที่สิบจะเป็นพระหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับพี่ๆนี่ พ่อเงินพิมพ์นิยม นี่ครับได้ความเก่าดิองค์นี้ เอาสามร้อยบาทครับพี่ๆองค์นี้เอาสามร้อยบาท รายการที่สิบนะครับเป็นพ่อเงินพิมพ์นิยม เอาสามร้อยบาทองค์นี้ นี่ครับพ่อเงินพิมพ์นิยมเอาสามร้อยบาทครับพี่ๆรายการที่สิบนะครับ รายการที่สิบเอ็ดนะครับ รายการที่สิบเอ็ด สิบเอ็ดจะเป็นปู่ทวด เตารีดหลังหนังสือเล็กนะครับพี่ๆนี่ นี่ครับ ปู่ทวดองค์นี้เอาสี่ร้อยบาทครับพี่ๆนี่ครับตรงนี้น่าจะเป็นคางขีดนะผมไม่แน่ใจนะ แต่สวยงามมากๆครับสิบเอ็ด นี่ครับเอาสี่ร้อยบาทครับพี่ๆองค์นี้ วอจุดนะครับพี่เป็นวอจุด เอาสี่ร้อยบาทนะครับสิบเอ็ด สิบสองนะครับพี่ๆสิบสองจะเป็นเอ่อพระผงสุพรรณนะครับ สิบสองเป็นพระผงสุพรรณนะครับ องค์นี้เอาสองร้อยห้าสิบบาทครับพี่ๆองค์นี้ พระผงสุพรรณ เอาสองร้อยห้าสิบบาทองค์นี้นะครับ นี่ได้ความเก่านี่องค์นี้พระผงสุพรรณ สิบสองเอาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปรายการที่สิบสามนะครับพี่ๆสิบสามจะเป็นพระเอ่ออันนี้น่าจะเป็น รัตนะ นี่ครับสังกัจจายรัตนะ เอาสองร้อยห้าสิบบาทครับพี่ๆ สังกัจจายรัตนะเอาสองร้อยห้าสิบบาทพี่ๆนะครับ ลองดูนะครับพี่ๆเผื่อถูกใจ สังกัจจายรัตนะเอาสองร้อยห้าสิบครับตรงนี้ สิบสามสิบสี่ สิบสี่จะเป็น ปิดตาพิมพ์ปั้นนะครับพี่ๆปิดตาพิมพ์ปั้น สิบสี่ปิดตาพิมพ์ปั้น นี่ครับ สวยงามมากๆเอาสามร้อยบาทครับพี่ๆองค์นี้เอาสามร้อยบาท ปิดตาพิมพ์ปั้นนะครับสิบสี่เอาสามร้อยบาท หลวงปู่แก้วปากทะเลนะครับนี่ องค์นี้ สิบสี่เอาสามร้อยบาทครับปิดตาพิมพ์ปั้น สิบห้านะครับ สิบห้าจะเป็นเอ่อ ยักษ์ท้าวเวสเอ่อ วัดสุทัศน์นะครับนี่ ยักษ์วัดสุทัศน์เอา สี่ร้อยห้าสิบบาทครับองค์นี้พี่ๆเอาสี่ร้อยห้าสิบบาท เจ้าคุณศรีสนนะครับพี่ๆนี่วัดสุทัศน์นะครับ เอาสี่ร้อยห้าสิบครับองค์นี้ เป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ นี่ รายการที่สิบห้า ต่อไปรายการที่สิบหกนะครับ รายการที่สิบหกจะเป็น รายการที่สิบหกจะเป็นพระสมเด็จอกคุดนะครับพี่ๆเอาสองร้อยบาทครับตรงนี้ สิบหกจะเป็นพระสมเด็จอกคุดนะครับเอาสองร้อยบาทครับตรงนี้พี่ๆนี่ครับสภาพผ่านใช้มาพอสมควรนะพี่ๆสมเด็จอกคุดนะครับเอาสองร้อยบาทครับองค์นี้ รายการที่สิบหกนะครับ ต่อไปรายการที่สิบเจ็ดนะครับพี่ สิบเจ็ดจะเป็นอันนี้แล้วกันนะครับ สิบเจ็ดจะเป็นพ่อเดิมนะครับหนองหลวงองค์นี้ออกพายเงินเอาสองร้อยห้าสิบบาทพี่ๆ พ่อเดิมหนองหลวงนะครับองค์นี้เอาสองร้อยห้าสิบบาท นี่ครับได้ความเก่าดีองค์นี้เอาสองร้อยห้าสิบบาทครับพี่ๆพ่อเดิม หนองหลวงนะครับพี่ๆองค์นี้ออกพายเงินเลย เอาสองร้อยห้าสิบครับ ต่อไปรายการที่ สิบแปดนะครับพี่ๆ สิบแปดจะเป็นเหรียญปู่หมุนวัดบรรจารนะครับ สิบแปดจะเป็นหลวงปู่หมุนวัดบรรจาร องค์นี้เอาสามร้อยห้าสิบบาทพี่ๆปู่หมุนวัดบรรจารนะครับ เอาสามร้อยห้าสิบบาท มีโค้ดด้วยนะครับพี่ๆเอาสามร้อยห้าสิบบาท ปู่หมุนวัดบรรจารนะครับพี่ๆสิบแปด สิบเก้านะครับ สิบเก้าจะเป็น เหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับพี่ๆองค์นี้ สิบเก้าจะเป็นเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำ เอาสามร้อยห้าสิบครับองค์นี้พี่ๆเอาสามร้อยห้าสิบบาท สิบเก้านะครับจะเป็นเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะเอาสามร้อยห้าสิบครับพี่ๆนี่ครับ ได้ความเก่าในองค์นี้ เหรียญหลังท้าวเวสนะครับ หลังท้าวเวส สิบเก้า ยี่สิบนะครับ ยี่สิบจะเป็นเหรียญจอบ เหรียญจอบพ่อเงินนะครับเอาสี่ร้อยบาทพี่ๆองค์นี้ เหรียญจอบพ่อเงินเอาสี่ร้อยบาทครับองค์นี้ นี่ครับ เหรียญจอบเล็กพ่อเงินนะครับเอาสี่ร้อยบาทพี่ๆลองดูนะ แต่ได้ความเก่าสวยดีครับพี่ๆองค์นี้ จอบเล็กพ่อเงินบางคานนะครับเอาสี่ร้อยบาท นะครับยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนะครับยี่สิบเอ็ดจะเป็นพระพ่อเงินนะครับพี่พิมพ์คิตา เอานี้มาพร้อมตลับสวยๆเลยพี่ๆนะครับ ขี้ตาเอา องค์นี้เอาสี่ร้อยห้าสิบบาทพี่ๆองค์นี้เอาสี่ร้อยห้าสิบบาท สวยงามมากๆครับ เพราะเงินพิมพ์ขี้ตานะครับตลับหนึ่งใบกันน้ำด้วยนะครับพี่ เอาสี่ร้อยห้าสิบบาทพี่ๆนะครับ รายการยี่สิบเอ็ด เพราะเงินนะครับ ต่อไปรายการยี่สิบสองนะครับ รายการที่ยี่สิบสองนะครับจะเป็นปู่ทวดเบตงนะครับพี่ ปู่ทวดเบตงนะครับสวยงามมากๆครับยี่สิบสอง องค์นี้เอาแปดร้อยบาทครับพี่ๆองค์นี้เนื้อนวะ เอาแปดร้อยบาทครับพี่ๆนี่ครับปู่ทวดเบตงนะครับเอาแปดร้อยบาท ยี่สิบสองนะครับ สวยงามมากๆองค์นี้ ต่อไปรายการยี่สิบสามนะครับ ยี่สิบสามจะเป็นเอ่อ องค์นี้แล้วกันนะครับเหรียญหลวงพ่อทองสุขนะครับพี่ๆเอาสองร้อยบาทนะครับพี่ๆองค์นี้เอาสองร้อยบาท ยี่สิบสาม หลวงพ่อทองสุขนะครับเอาสองร้อยบาทครับพี่ๆองค์นี้ หลวงพ่อทองสุขนะครับ เอาสองร้อยบาทนะครับ นี่ครับในความเก่าดิองค์นี้ ยี่สิบสามนะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่นะครับพี่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่จะเป็นเอ่ออันนี้แล้วกันนะครับ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่จะเป็นพระปิดตากนกข้างกุโตะนะครับพี่ องค์นี้เอาหกร้อยบาทครับพี่พี่ยี่สิบสี่ เป็นพระปิดตากนกข้างปุโตะนะครับองค์นี้เอาหกร้อยบาทครับพี่พี่ ยี่สิบสี่นะครับ พระปิดตากนกข้าง หลวงปู่โตะนะครับเอาหกร้อยบาทครับ ต่อไปยี่สิบห้านะครับยี่สิบห้าจะเป็นพระสมเด็จ ตรงนี้เลยนะครับตลับบุญนาคหนึ่งใบนะพี่พี่ นี่ครับองค์นี้ตลับโดยพระด้วยเอาห้าร้อยบาทครับพี่พี่แต่สวยนะครับองค์นี้ นี่ครับ เป็นพระสมเด็จสวยงามมากๆครับ เอาห้าร้อยบาทครับพี่พี่ไม่เอาตลับยังไงบอกได้แจ้งได้นะครับ นี่ครับเป็นพระสมเด็จนะครับ นี่รายการที่ยี่สิบห้านะครับ เอาห้าร้อยบาทพี่พี่ไม่แพงนะครับองค์นี้ พระสมเด็จนะครับ รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบหกนะครับ ยี่สิบหกจะเป็นหลวงปู่ทวดเตารีดนะครับพี่พี่ เตารีด เอ นะครับ ปู่ทวดเตารีด เอ นะครับพี่พี่ องค์นี้เอาสี่ร้อยห้าสิบบาทครับพี่พี่องค์นี้เอาสี่ร้อยห้าสิบครับ เป็นปู่ทวดเตารีด เอ เลยนะครับพี่พี่เอาสี่ร้อยห้าสิบบาท นี่ครับ ได้ความเก่าดีองค์นี้ ยี่สิบหกนะครับต่อไปยี่สิบเจ็ดนะครับพี่พี่ ยี่สิบเจ็ดจะเป็นหลวงพ่อขันนะครับพี่พี่วัดนกกระจาบ เอาหกร้อยบาทครับพี่พี่ตรงนี้ หลวงพ่อขันข้างมีรอยเลื่อยนะครับพี่ข้างมีรอยเลื่อย ข้างมีรอยเลื่อยนะครับพี่สวยงามมากๆหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบนะครับพี่พี่ตรงนี้ เอาหกร้อยบาทครับพี่พี่นี่ข้างเป็นรอยเลื่อยเลยนะ เป็นฟันเฉียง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 นะครับพี่ ห่วงเชื่อมนะครับ หลวงพ่อขันเอาหกร้อยบาทครับพี่ รายการยี่สิบเจ็ด ต่อไปรายการที่ยี่สิบแปดนะครับ รายการที่ยี่สิบแปดจะเป็นอ่า นี่แล้วกันนะครับ ยี่สิบแปดจะเป็นเหรียญเสมาหลวงปู่กลั่นนะครับพี่เสมาปู่กลั่น เดี๋ยวผมแยกสีให้นะ เสมาปู่กลั่นนะครับเอาห้าร้อยบาทพี่ๆองค์นี้ออกเป็นเนื้อเงินเงินเลยนะ ไม่ค่อยเจอนะส่วนใหญ่จะเจอเป็นหน้ากากด้วยนะครับพี่ๆนี่ครับเป็นรอยเรื่อยๆนะเพราะว่าเนื้อเงินมันจะแข็งนะครับพี่ๆนี่ครับเอาห้าร้อยบาทครับปู่กัน นี่ ยี่สิบแปดนะครับปู่กันเอาห้าร้อยบาท ต่อไปยี่สิบเก้านะครับ ยี่สิบเก้าจะเป็น อันนี้แล้วกันนะ ยี่สิบเก้าจะเป็นหลวงพ่อพระใสนะครับพี่พี่ นี่ครับเอาสามร้อยบาทครับพี่พี่องค์นี้ <coughs> หลวงพ่อพระใสนะครับ เอาสามร้อยบาทครับองค์นี้ ยี่สิบเก้านะครับ หลวงพ่อพระใสเอาสามร้อยบาท นะครับ สามสิบนะครับพี่พี่ สามสิบจะเป็นพระสมเด็จลงรักลงชาตินะครับพี่ มีกระเทาะมุมนิดนึงนะผมลืมดู เอาสองร้อยบาทพอพี่พี่นะครับมีกระเทาะมุมนิดนึง มุมนิดเดียวนะครับแต่สวยนะพี่เอาสองร้อยบาทครับ พระสมเด็จลงรักลงชาตินะครับพี่พี่ นี่ครับสามสิบ สามสิบยังโอเคสามสิบสมเด็จนะครับ มีกระเทาะมุมนิดนึงนะผมแจ้งก่อนนะ นี่ครับเอาสองร้อยบาทพอพี่พี่ สามสิบ สามสิบเอ็ดนะครับเป็นเสือเมื่อวานรีรันนิดนึงนะครับพี่ เป็นเสือ จะสวยพี่ๆหิ่งหิ่งเอาห้าร้อยพอไหมนะครับ เอาห้าร้อยพอเสือสามสิบเอ็ดนะครับ เอาห้าร้อยพอ นี่ครับมีจานนะพี่แต่ผมไม่ทราบที่ไหนนะ เอาห้าร้อยพอเสือจะสวยนะครับ สามสิบสองนะครับพี่พี่สามสิบสองเป็นปิดตาเอาสี่ร้อยบาทครับพี่พี่ตรงนี้ ปิดตาพิมพ์ปั้นปูแก้วปากทะเลนะครับพี่พี่ เอาสี่ร้อยบาทครับองค์นี้ สามสองนะครับพี่พี่สามสิบสอง เอาสี่ร้อยบาทนะครับ สามสิบสามนะครับ สามสิบสามจะเป็น หลวงปู่อีนะครับพี่พี่สัตหีบแต่วันนี้ก็เจ้าของเดิมว่าซื้อไปเป็นเนื้อเงินนะพี่พี่ นี่ครับเดี๋ยวลองดูนะ เอาสี่ร้อยบาทพอพี่พี่นะครับนี่ขอบข้างนะครับมันจะแข็งๆแล้วก็ ชื่อไว้นะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้เอาสี่ร้อยบาทพอปู่อีเพื่อไปลุ้นได้นะครับ เอาสี่ร้อยบาทสามสิบสามนะครับ หลวงปู่อี นะครับเจ้าของเดิมซื้อมาเป็นเนื้อเงินเลยนะครับพี่พี่ รายการต่อไปสามเอ้ยสามสิบสามอันนี้สามสิบสี่นะครับพี่พี่สามสิบสี่สมเด็จวัดเกศชโยครับองค์นี้ สมเด็จวัดเกศชโยนะครับพี่พี่ นี่สวยงามมากๆครับ สมเด็จวัดเกศเอาสี่ร้อยห้าสิบบาทครับองค์นี้ องค์นี้เอาสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ สมเด็จวัดเกศสามสิบสี่นะครับ เอาสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับองค์นี้ ได้ความเก่าดีองค์นี้นะครับพี่เอาสี่ร้อยห้าสิบสมเด็จวัดเกศ สามสิบห้านะครับเป็นเหรียญแจกทานเนื้อทองแดงหายากพี่ๆเอาแปดร้อยบาทพี่ๆลองดูนะสภาพผ่านใช้มานิดนึง นะครับรอยตัดคมๆเลยตรงนี้นะครับ นี่ครับ เส้นบาลางสองเส้นคู่ตรงนี้นะพี่ เป็นเนื้อทองแดงนะครับพี่เนื้อทองแดงเอาแปดร้อยบาทครับพี่ๆตรงนี้ นี่ครับ ลองดูนะพี่ๆเผื่อถูกใจไม่ค่อยเจอนะเหรียญแจกทาน พระพรหมนะครับ เอาแปดร้อยบาทครับองค์นี้ นี่ครับฟันเฟืองร้อยตัด สามสิบห้าแล้วครับ สามสิบหก สามสิบหกจะเป็นอันนี้แล้วกันนะพี่ สามสิบหกจะเป็นพ่อฉุยนะครับพี่พี่ พ่อฉุย สามสิบหกองค์นี้ผิวหิ่งๆเลยครับ เอาหกร้อยบาทครับพี่พี่พ่อฉุยสามสิบหก เอาหกร้อยบาทครับองค์นี้ เป็นเหรียญนะครับรูปไข่นะครับพี่พี่ เอาหกร้อยบาทพ่อฉุยนะครับ สามสิบเจ็ดนะครับพี่พี่เป็นพระสมเด็จตลับบุญนาคหนึ่งใบนะพี่พี่ นี่ครับ พระสมเด็จตลับบุญนาคหนึ่งใบ นี่ครับพี่พี่เอาหกร้อยบาทครับพี่พี่ไม่เอาตลับเอาพระอย่างเดียวเอาสี่ร้อย นี่ครับ เป็นพระสมเด็จตลับบุญนาคนะครับ พระก็สวยนะพี่พี่อันนี้ฟอร์มวัดระฆังเลยนะครับ นี่ครับพี่พี่หกร้อยบาทครับ สามสิบเจ็ดนะครับต่อไปสามสิบแปดนะครับพี่พี่ สามสิบแปดจะเป็นพระปิดตานะครับพี่พี่องค์นี้ รักแห้งๆเลยเอาสี่ร้อยบาทครับองค์นี้ สามสิบแปด พระปิดตานะครับ เอาสี่ร้อยบาท นี่ครับน่าจะเป็นทางสายพวกแก้วครับพี่พี่ ตรงนี้เลย นี่ตลับด้วยนะครับพี่พี่เอาสี่ร้อยบาทครับ สามสิบเก้านะครับสามสิบเก้าจะเป็นเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับพี่พี่องค์นี้ อันนี้เอาหกร้อยบาทครับนี่ครับ เหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับองค์นี้เอาหกร้อยบาท นี่ครับ เจ้าของเดิมน่าจะไปทำกระไหลทองพี่ๆนะครับ นี่สวยงามมากๆครับเอาหกร้อยบาทครับเหรียญหลวงพ่อฤาษีสามสิบเก้านะครับ สี่สิบจะเป็นมีดปากกา สี่สิบจะเป็นมีดปากกานะครับเอา สองร้อยห้าสิบบาทครับพวกนี้ สี่สิบจะเป็นมีดปากกาหลวงพ่อเดิมนะครับ มีจาน อันนี้หลวงพ่อกันขออภัยนะครับพี่หลวงพ่อกัน วัดเขาแก้วนะครับ นี่ครับเอาสองร้อยห้าสิบบาท แล้วก็มีดใหญ่ <coughs> มีดใหญ่นะครับพี่ๆนี่ เป็นเขาเรียกอะไรผมไม่แน่ใจ เป็นพระขันนะครับเอาสี่ร้อยบาทครับพี่ๆพระขัน หลวงพ่อเดิมนะครับเอาสี่ร้อยบาท นี่ครับเป็นพระขัน หลวงพ่อเดิมนะครับเอาสี่ร้อยบาทครับพี่ๆมีดใหญ่ <coughs> โอเควันนี้ก็นะครับประมาณเท่านี้ก่อนนะครับขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับสวัสดีครับ